สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อว่า เสมอไป อย่าฝืนนะครับอยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับ user หนึ่งหกห้านะครับศูนย์สี่หนึ่ง ยอดเซียนหมากเหนือ ยอดเซียนหมากบาดาลนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คะแนนเป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าโยงขวานะครับ จังหวะนี้ก็ปูเบี้ยทางด้านปีก ซ้ายไป ทิ่มใส่ม้าไปก่อนครับ ครับทำลายโครงสร้างของม้านะครับ ให้ม้าขาวจรดีหนีไปจังหวะนี้ก็มาโจมตีทางด้านปีกขวาอีกนะครับ ตีเบี้ยคู่ขึ้นไปอีกนะครับเสริมโคนขึ้นไป เกมนี้เราจะเก็บขุนให้ไวนะครับเก็บขุนเรียบร้อยครับนะครับตาต่อไปก็เป็นตาของ สีขาวเดินเอาเรือมากดอืม กิน กิน ก็ต้องวางแผนกันนี้ครับวางแผนกันนิดนึงนะครับกินแล้วก็เอาเรือไป เกาะไว้ครับเกาะเบี้ยไว้ก่อนครับ ทำให้คู่ต่อสู้รำคาญใจเล่นนะครับว้าวุ่นใจเล่นนะครับเอาเรือไปอีกหนึ่งลำครับ เสริมไปนะครับ คู่ต่อสู้เก็บขุนเข้าป้อมเหมือนกันครับจังหวะนี้กินตัดไหลโคน เปิดเบี้ยนอกในอ่ะไปครับกินตัดเข้าไป เปิดโคนขึ้นไปอีกนะครับ คู่ต่อสู้นำขุนมา จับกินเรือระเบิดเบี้ยขึ้นไป ยอมเสียนอกในนะครับไปครับ ก็ต้องการที่จะรื้อบ้านของสีขาวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรื้อได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ ถ้าใช้โคนกินนี่โดนไล่นะครับเม็ดไล่โคนปักโคนกินกิน ก็ยังทำอะไรสีขาวไม่ได้นะครับ เสียโคนสองหนึ่งไม่สวยใช้ม้ากินดีกว่านะครับใช้ม้ากินจับกินโคนนะครับเกาะไว้ก่อนนะครับก็มีตำแหน่งรุกนะครับ ยกม้าขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้จะเอาเม็ดมาไล่หรือเปล่า ไม่ไล่ครับเอาขุนมาก่อนนะครับ ไม่ต้องการให้เราไปรุกนะครับ ไม่ไม่แบบนี้ก็ ค้ำเบี้ยไว้ก่อนไหมไม่ต้องการให้เม็ด นะครับเม็ดกับม้าของสีขาวได้ไหล ขึ้นมาได้อย่างสะดวกนะครับ ก็หมากรุกก็ก็มีทั้งรุกและรับนะครับจังหวะนี้คู่ต่อสู้เอา โคนมาไล่ครับทั้งเรือทั้งม้านะครับ ก็รุกปักเข้าไปปิดแล้ว ปิดแล้วเอาไงต่อ ไม่ต้องหนีไปแล้วครับนะครับ อยากกินกินเลยนะครับไม่เคยง้องอนนะครับ เสริมม้าขึ้นไปอีกหนึ่งตัวจับกินโคนเข้าไป นะครับ ยอมสละไปเลยนะครับ ได้เบี้ยคู่ เบี้ยคู่ไม่เอาครับนำโคนกินขึ้นไปดีกว่านะครับ เราจะไหลตัวใหญ่ขึ้นไปครับแต่จะขึ้นไปทำอะไรได้แค่ไหนนะครับก็ต้องมาดูกันต่อคู่ต่อสู้ซ้อนเรือนะครับซ้อนเรือกินเบี้ยหรือ ปักเบี้ยขึ้นไปอีกนะต้องการรื้อบ้านนะครับรื้อบ้านของสีขาวนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมกินเรือเราครับปล่อยไว้อย่างนั้นครับจังหวะนี้ทิ่มใส่ก็โคนกินเข้าไปเลยครับตีเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับยอมเสียหนึ่งโคนนะครับแลกหนึ่งเบี้ยนะครับ แต่เราได้ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ก็พอเล่นกันได้นะครับพอเล่นกันได้เบี้ยสู้โคนนะครับตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้โคนเท่ากันก็เท่ากับ เบี้ยสู้ม้าครับโอ้โหนะครับ แม่เจ้า จะคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ ว่ากันไปต่อครับนะครับสงครามยังไม่จบอย่านับศพทหารนะครับ เป็นภาษาหมากรุกนะครับ จังหวะนี้ก็กินกันอีกแล้วนะครับเอาเรือมาต่อโอ้ยตายแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเรา กินเรือ จะชนะกันง่ายไหมนะครับ เวลาก็เหลือค่อนข้างที่จะน้อยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่กาฟ้าก็เป็นรองเวลานิดๆครับนิดๆอ่าไม่ไม่ถึงนาทีครับไม่ถึงนาทีนะครับเป็นรองนิดหน่อยนะครับ คู่ต่อสู้ต่อเรือเอาไงดีเนี่ย เบี้ยที่ ลอยๆอยู่ครับที่ตำแหน่งชอจิ่งนะครับเราก็สามารถใช้ม้านะครับไปจับกินได้ทุกเวลานะครับก็เท่ากับสองเบี้ยแลกโคนครับประมาณนี้นะครับ แต่เอาไว้กินหน้าแล้งครับจังหวะนี้เอาเรือกินเรือเข้าไปก่อนครับแล้วก็ ปักเข้าไปอีกครับกินรุกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับใช้ขุนกินหรือว่าใช้ม้ากินก็มาดูกันครับใช้ม้ากินแล้วก็ปัก ปักเบี้ยใส่เม็ดไหมเอาโคนดันขึ้นไป อืมทำไมไม่ปักเบี้ยใส่เม็ดนะครับจังหวะนี้ก็ ว่ากันไปนะครับบางทีจับผิดจับถูกนะครับเร่งเวลากันนะครับถอยกลับมาครับคู่ต่อสู้เมื่อกี้ถ้ากินโคนครับน่าจะเสมอกัน หรือว่าเป็นรองหน่อยนะจังหวะนี้ก็ไหลโคนขึ้นไปครับ รูปทรงนี้ก็น่าจะเสมอกันไหม โคนม้า เบี้ยเบี้ย ยังเป็นรองอยู่นิดหน่อยนะครับนะครับจังหวะนี้กินม้าไปก่อนครับ นะครับแล้วก็แทงเม็ดเข้าไปนะครับ เบี้ยตัวนี้ฟรีนะครับเบี้ยสีขาวฟรีแน่ๆนะครับมากินมากินกลับไม่โกงจังหวะนี้เดี๋ยวเอาม้ากินปลูกเบี้ยนะครับ รูปทรงนะครับก็เป็นรูปทรง หมากเสมอกันนะครับแต่คู่ต่อสู้จะ มีโคนนะครับมีโคนก็มีศักดิ์ศรีมากกว่าเรานิดนึงนะครับจังหวะนี้ไหลเม็ดขึ้นไป จังหวะนี้ก็นำขุนขึ้นไปผูกครับนะครับคู่ต่อสู้ก็น่าจะลุกล้อนะครับ ลุกล้อก็เสมอกันไปครับ เสมอกันไปอย่าฝืนครับจังหวะนี้ก็ขยับมาครับครับลุกล้ออีกสองทีก็เสมอกันแล้วนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงครับเวลาเป็นต่อไก่เก้าฟ้าประมาณ ไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับอ้าว คู่ต่อสู้ไม่ยอมลุกล้อนะครับ ไม่ลุกล้อเราก็ลุกเองเลยลุกปักเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไงต่อไหลขุนขึ้นไปครับนะครับถ้าเราหงายเบี้ยได้นะครับเอาเบี้ยไปบีบกินโคนนี่ เกมพลิกนะครับอ่าจังหวะนี้ก็ ขุนมาไล่ม้าใหม่ คู่ต่อสู้ก็ไม่ยอมครับ ไก่เก้าฟ้าก็ไม่ได้คิดที่จะเอาชนะนะครับจังหวะนี้ก็ยกม้าไปจับกินโคนซะเลย ได้จังหวะนะครับ ได้จังหวะ คู่ต่อสู้จำเป็นต้องผูกนะครับ จำเป็นต้องผูก เอาโคนส่วนเข้ามาเลย ไอ้ยะ เอาม้ากลับมารุกก่อนครับนะครับ ขุนต้องหนีไปนะครับเอาหนีแบบนี้ก็หงายลุกกินอ้าว โอ้ วางนิ้วผิดช่องครับ หงายลุกกินม้าฟรีๆนะครับโอ้ยด้วยความไวครับไม่ว่ากันนะครับ สิบนิ้วรู้พลาดนักปราชญ์ต้องรู้พลั้งครับ จิ้มช่องผิดช่องถูกก็ได้ด้วยนะครับเอาไปครับลุกก็ไป แล้วก็ยกไปอีกจับกินเบี้ยก่อนครับนะครับ เวลาก็ไล่ๆกันมานะครับ คู่ต่อสู้ก็จะเอาชนะเวลาไก่ข้าวฟ้าแล้วแหละนะครับ ก็ ว่ากันไปครับตัวเราเยอะกว่าครับตัวเดินเยอะกว่าก็ค่อนข้างที่จะเดินง่ายครับคู่ต่อสู้ใช้เวลา มากกว่าแล้วนะครับก็เป็นรองแล้วนะครับเป็นรองเวลาไก่ก้าวฟ้าครับไม่ยอมเดินใช่ไหมครับ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับอ่ายกม้ามาครับ กินเบี้ยก่อนครับ ปักเข้าไป เอามามาแบบนี้ก็ อืมอ่ะถอยขุนกลับมาก่อนนะครับ ยอมให้รุกไม่รุกครับก็ถอยม้ากลับมารุกปักเข้าไปถอยลักลุกอีกดอกบอกเพื่อนกันหงายเบี้ยครับ หงายเบี้ยเข้าไปก็เอาเบี้ยกินกลับมา ถอยกลับมานะครับ เอาเบี้ยไปสกัดไว้ก่อนครับ ก็หงายไปเลยครับคู่ต่อสู้จำนับก็ให้นับครับต่างคนต่างเหลือไม่ถึงนาทีกันแล้วนะครับไปครับ นะครับ ความไวเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะครับในจังหวะนี้ครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้แนะนำแต้มกันได้นะครับนะครับก็เอาเม็ดลูกปลาก็ไป ไปนะครับ เอา มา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 จะมารุกเอาม้าไปกันก่อนไหมม้ามากันก่อนครับไม่ให้ขยับนะครับ ค่อยๆอ้อมเข้าไปนะครับ จังหวะนี้ก็มีไม่มีเวลาคิดแล้วครับเอาม้ารุกก็ปักเข้าไปก่อนครับแล้วก็ถอยเม็ดกลับมาถอยเบี้ยไงกลับมา แบบนี้อืมเอารุกเข้าไปอีก จริงๆแล้วถ้ามีเวลานะครับก็ล้อมม้าก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มันคิดอะไรมากไม่ได้แล้วนะครับ เวลาก็จะหมดลงไปทุกทีทุกทีเลยนะครับตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็เหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับแต่คู่ต่อสู้ก็น่าจะหมดเวลาก่อนครับก็จังหวะนี้ก็ยก เบี้ยไปแล้วก็ เอา เม็ดไปเขารุกเอาขุนขยับเล่นก่อนครับมาขยับมาก็ ขยับมาปุ๊บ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 ลุกเอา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 เบี้ยกลับมาก่อนครับคู่ต่อสู้ก็หมดเวลาก่อนครับแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าและพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ